วันนี้นะครับก็เราก็ย้อนรอยไปที่ ซึ่งเราจะเห็นว่าการสูญหายหรือว่าการอุ้มหายในครั้งนั้นเราก็เห็นเหตุการณ์จากคลิปนะครับแต่ว่า เราเห็นเพียงคลิปจากวันนั้นเราก็ไม่ได้พบ หรือว่าไม่ได้ทราบข่าวเลยนะครับว่าคุณวันเฉลิม อยู่ณที่แห่งใดแล้วก็เราก็ มีการรำลึกในวันครบรอบกันทุกๆปีนะครับวันนี้ก็เป็นปีที่สี่เริ่มปีที่ห้าแล้วในวันนี้นะครับ คุณคุณวันเฉลิมนั้นถูกอุ้มหายที่ประเทศกัมพูชานะครับหลังฮะ
เขาอยู่ด้านหลังพี่ เขาอยู่ด้านหลัง
ถ้าเราย้อนไปนะครับ
โอเค
มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชายทั้งในประเทศแล้วก็
ทางไปที่กกตไปที่กกตเพื่อไปยื่นนะคะว่าการที่
ในวันนี้ เดี๋ยวใช้พื้นที่ทางด้านหน้านะครับ
ประธานกกตหรือว่าเลขาธิการกกต เอ่ยชื่อออกมาร้อยสี่สิบเก้าซึ่งจะไม่ได้เป็นความจริงเลยนะคะเห็นว่ามีการคุยกัน
ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการ
ร้อยสี่สิบเก้าวันนี้ก็มีการเดินไปไปยื่น พี่สาวของคุณป้าวันเฉลิมเดินทางมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมต้องใช้สองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ศูนย์ของเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคของเรานะครับก็เป็นความเคารพกันนะครับแล้วก็ความ
เดี๋ยวนะคะเราขออนุญาตวางไมค์กับพี่สาวคุณต้า
เน็ตไม่ดีเลย
ไปน้ำ ไปน้ำ
ท่านนะคะ
ตรงตรงป้ายอ่ะ
วันนี้จริงๆเรามีนัดหมายกับ
อ่าไม่ไม่ไม่
สส พรรค
ไปงี้ดีกว่าโทษ
เพื่อไทยนะคะ
นี่ดีกว่า
ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของท่านนายกเราเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายอุ้มฆ่าร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เราไม่ทราบว่าผู้แทนที่จะมารับ นักกิจกรรมที่จะต้องลี้เป็นความพยายามของญาติและนักกิจกรรมที่ต้องการให้เป็นกรณีสุดท้ายก็คือกรณีของนายวันที่ครบรอบสี่ปีของการบังคับให้สูญหายของนายวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าดูที่ประวัติทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมต่อจากนี้เราจะต้องเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะ นะคะ
เอาตัวแทนมาแล้วครับ
ก็วันนี้นะคะก็ ค่ะท่านท่านจะอยู่เลยใช่ไหมคะค่ะก็ในห่วงเวลาหลังรัฐประหารนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภัยของการบังคับใช้กฎหมายของคสชเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ต่างๆในต่างประเทศหลายประเทศนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ประเทศกัมพูชานะคะ ก็อยากจะให้ท่านนายกจริงๆมารับหนังสือด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าพี่สาวของวันเฉลิมอยู่ที่นี่แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวอะไรจะเล่า ขออนุญาตอ่านรายนามผู้ถูกอุ้มฆ่าอุ้มหายทั้งเก้ารายนะคะ นายอิทธิพลสุขแป้นหรือดีเจซุนโฮ นายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือโกติผู้ลี้ภัยในลาว นายสุรชัยดาผาวัน สองกรณีคุณไกรเดชกับคุณชัชชาเนี่ยเราพบว่าเป็นศพลอยน้ำนะคะ
สวัสดีพี่วิมลพันธ์นะครับ
มาติดที่ฝั่งไทยนายสยามธีรวุฒิ ชูชีพชีวสุดและกฤษณะทัพไทย รายสุดท้าย วันนี้ครบรอบสี่ปีนะคะ คุณวันเฉลิมศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ ข้อเรียกร้องใช่ไหมคะเผอิญจะต้องใช้อ่านก่อนนะคะ ข้อเรียกร้องนะคะ ขอให้ ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล หนึ่ง ขอโทษสาธารณะ หรือที่เราเรียกกันว่า Public Apology ซึ่งเป็นวิธีการและก็เครื่องมือทางสังคมอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดการยอมรับ ว่าการบังคับให้สูญหายเกิดขึ้นจริง แสดงความสำนึกรับผิด ประกาศเจตจำนงว่าจะมีความรับผิดชอบทางการเมืองและดำเนินการทางด้านกระบวนการยุติธรรม ซึ่งสอดคล้องกับทั้งกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการอุ้มหายและข้อพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศนะคะ ข้อที่สองกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบค้นหาความจริงกรณีการกระทำให้สูญหายการกระทำให้สูญหายทั้งเก้ากรณีเกิดในยุครัฐบาลคสช.ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยหวังว่านะคะเอกสารหลักฐานพยานทั้งต่อมาขอให้การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเกิดขึ้นจาก political will หรือความมุ่งมั่นทางการเมืองของรัฐบาลการสิทธิมนุษยชนเราจึงได้มาพบท่านก่อนเผื่อท่านจะเตรียมความพร้อมนะคะในการ รับผิดชอบต่อสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลที่แล้วแต่ก็สำนักนายกรัฐมนตรีเหมือนกันเนี่ยนะคะก็ต่อมาถ้ามีการยอมรับความจริงเปิดเผยข้อเท็จจริง ร่วมมือใน ได้มาตรการเยียวยาผู้เสียหายที่เป็นญาติของ บุคคลที่ถูกอุ้มหายทั้งเก้าและมีการนำผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะระดับใดนะคะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะหลายๆเรื่องอาจจะต้องออกเป็นมติครม.หลายๆเรื่องอาจจะเป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีก็โดยด่วนนะคะวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากขอบคุณมากค่ะ เรื่องนโยบายแล้วก็คำขอโทษนะคะ
ไปเลยไม่ฟังผมพูด ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณ ว่ามีเก้ารายนะครับด้วยเหตุที่ผู้ลี้ภัยทั้งเก้ารายนั้น ถูก ดำเนินคดี ล้มหายเกิดจากอะไรนั้นเราก็จะถือว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นอาชญากรรมของรัฐเช่นเดียวกันกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับความแตกต่าง เรื่องราวผู้หายนะครับได้ข้อสรุป ที่ชัดเจนอยู่ประการหนึ่งคือการอุ้มหายเป็นฝีมือของ รัฐนะครับไม่ใช่เป็นการกระทำของเอกชนนะครับแต่เป็นการกระทำของรัฐเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ทุกท่านติดตาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะครับเวลาบ่ายโมงที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติศูนย์ราชการดีนะครับและหลัง
ตลอดมานะคะรวมทั้ง ตั้งแต่ที่เขาอพยพกับบุคคลที่ทำงานให้กับพรรคในหลายๆมิติหรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่าจริงๆเราคิดมานานแล้วแต่ว่าก็เก่งเกณฑ์ไม่กล้าไปนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆสื่อมวลชนจะติดตามแล้วก็ช่วยกันทวงถาม ไม้ตายด้วยนะคะ ก็เจอกันที่พรรคเพื่อไทยเวลา บ่ายโมงครึ่งนะคะ แถลงข่าวไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับการยื่นหนังสือนะครับ
แล้วก็ เป็นคนหนึ่งที่ อยากให้คุณปู นายกยิ่งลักษณ์ได้กลับประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญกับพรรคเพื่อไทยมากตอนบ่ายขอเชิญไปพบที่พรรคเพื่อไทยด้วยครับ
เชิญทุกคนนะคะ
ได้ครับของคุณต้าวันเฉลิมที่เรียกว่าถูกบังคับสูญหายเนี่ยพี่เจนรู้สึกไงมั่ง
ครับผม ก็รู้สึกถึงความไม่จริงใจของของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะว่าคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราร้องทุกข์มาเป็นเวลาสี่ประเด็นนี้อย่างจริงจังนะคะ
อืมแล้วพี่เจนมี movement อะไรต่อไหมครับหลังจากนี้
ก็เดี๋ยว movement หลังจากนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่วันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรารอว่าอย่างที่บอกว่ากสมเปิดเผยรายงานก่อนแล้วหลังวันที่สิบมิถุนายนนะคะเราก็ไปไปไปตามกันได้นะคะเพราะว่ามันเป็นทั้งหมดอ่ะเก้ารายที่เปิดเผย
ครับ
ที่มี movement อะไรต่อก็หลังจากนี้ก็จะมาดูเรื่องของ ซี อี ดี ที่ไทยลงนาม ว่าอนุสัญญามีทั้งประเทศไทยทั้งประเทศกัมพูชาก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อค่ะ
ไลน์ไม่ได้
ก็